โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไม่มีแลนแต่ตบคนมีแลนห้าศูนย์อะ
ไอ้
ควยแลล้าง
ไวแลนพิโคอีหลุม
เขาแลนชอนป่ะใช่ไหมไม่ใช่แลนล้างป่ะเหมือนเป็นแลนชอนป่ะใช่ไหม
ไปแรงคนจนเฮีย
แล้วชอบแซะมัน
ถูก
ให้พูดอย่าให้งัดกันมา
เฮียแม่งสุดอ่ะแม่งมามาแป๊บเดียวมาร้อยเอ็มเฮียรวยไปวะควย
ชนะ
โปรเทคแล้วมึงเอาต่อเลยนะ มึงฟังกูมึงเอาแก๊งอื่นต่อเลยแก๊งที่ไม่มีโปรเทคมึงเอาเลย
ไม่แม่หนูว่าเราอะเอาโปรเทคเราไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าไงนะ
ค่อยปลด
ของมัน
ตัวเอง
ดูไว้
อะไรนะ
เอาไปก่อนแล้วของมันก็ดูเอาไว้
ไม่หมายถึงว่าจะไม่เราจะไม่เอาดาวเหรอหมายถึงว่าเราอยากเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วก็
อ๋อหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าเอาโปรเทคเราจะไม่ได้ดาวเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะเอาต่อไม่ได้ไง
อ๋อถ้าก็ถ้าเราจะเอาต่อเราก็ปลดโปรเทคเองแล้วก็
เออเราก็ปลดตัวเองได้นี้อย่างน้อยเราก็ป้องกันไว้ก่อน
ถ้าเอาก็ดีเพราะว่ามันใช้ overlay ได้
อืม
มีลิงเก็บรถ
จัดไปผมขอแบบโหดๆเลยนะ
เอางี้ขอขออย่างเดียว
เดี๋ยวรอพี่อ้อมแป๊บนึง เห็นพี่อ้วน
สภาไหนจ้า
หนูตีแม่แม่ไม่ยิ้มเลยลูก
อยากได้ยินน้ำเสียง
ไม่ยิ้มเลยลูก
ตอนพูดดีว่า ยังมั่นอยู่อีกปะ
เบบี้บีไปรบกวนเดี๋ยวไปรอที่แนวหนึ่งนะครับ
โอเค
ไปแนวหนึ่งนะทุกคนแนวหนึ่งแนวหนึ่ง
คุยจบ
พูดอะไรนะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องขอบคุณจ้า
ปรับวงไมค์กันด้วยนะ
กระซิบนะ
ไปด้วยไม่แซะไม่อะไรนะใช่ไหม
แชร์ไม่แชร์นะลูกอ่างฟังนะการคุยหน้าสภาให้พุดดิ้งคุยคนเดียวนะ ไอ้ฟังนะการคุยหน้าสภาคือให้พุดดิ้งคุยคนเดียวนะ
ประกาศสกอร์ไปยังอ่ะหนูอยากอยากแลบคุบอะ
แบบคุบไปละ
ต้มไปซะ
เฮ้ยโอโซนถอดรองเท้าก่อนโอโซนหน้าหนูเหี่ยวคนเดียวเลยลูก
อ้าว
อุ้ยมันขำเฮียอะไรที่สภา อีหน้าด้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
อีอะไรอีหน้าด้าน ทำมาฟอร์มปัดแป้ง
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองฟังมันก่อนมันคุยดีหรือเปล่า
ปัดแป้งอะไรอะ
ควาย
ควยเฮียแป้งนาคา
ธนาคาร
ดับมั่น
อีแคทกลับมามึงปึ้งดีวะ
เดียวเซนเลดี้
ใครดีวะอีเฮียดูหน้ามันก่อน
ควยแม่งด่าพี่คิดตั้นลาวไม่ดูสภาพตัวเองเลย
โอ้ยอีดอกอีสัตว์อีอีอืม
ปรับวงไมค์กันด้วยนะจ๊ะ
อืม
เมเลิฟหน้าแก
ใครอ่ะ
ไอสภาพมันอะบูลลี่หนูรัดไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะอีสัตว์
นะไม่เป็นไร
สาวลาวเขาสวยนะคะอีดอกทำเป็นเล่น
ดิ้งถอดรองเท้าให้หนึ่งที
รู้รู้รู้ถอด skin ได้นะ รู้ปืนปืนอ่ะ
เหรอพุดดิ้ง
ปืนบวกสี่นะอันนี้
เดี๋ยวรอทางพี่อ้วนสักครู่นะครับ
ได้ครับ
พุดดิ้งจะดูเหรอ
ใช่เขารู้ถอดได้ไหม
ถอดได้เนี่ย
อ้าวปืนสี่นี่
ดิ้งถอดรองเท้าให้หนึ่งที
พุดดิ้งหลอกเพื่อนกันเองนะอันนี้
มันรู้มันใส่ skin แชมป์
กูก็เชื่อดิ
ใช่ไหม
กูก็เชื่อสนิทดีว่าว่า
ใช่ไหม
ว่ารู้ว่า
รู้มันใส่ skin แชมป์อะ
มันโหดขนาดนั้น
ใครไม่ได้เปิด whisper ป่ะ
โอ้โห
โอ้แม่
ใครไม่ได้ใครใครไม่ได้เปิด whisper ป่ะ
มีเปิด
เออน่ะ
เปิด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 แต่มันก็เห็นไอ้รู้มันควัก
แล้วปืน โปรแม็ก
skin มันถอด skin มาโชว์เฉย
เออเมื่อกี้มันขวางมาเพราะมันแต่ตะกี้ลองว่าไงหยิน ไม่ใช่ คือหยินใช้ผมตีอ่อนรู้ก็ใช้ผมตีเข้มเพราะว่าคนอื่นแยกไม่ออก
ทำไมได้ยินเสียงฮารุอะ
โอเค มาละ
ฮารุวงใหม่ฮารุ
เอาไหนมา
ถูก แต่เพื่อน
อันนี้พร้อมเจรจาทั้งคู่นะครับ
พร้อมครับพี่อ้วน
ฝั่งเรียวเซนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค เรามีตรงไหนขอโทษขอโพยกันไหมครับ
เรียวเซนมีไหมจ๊ะ
เออไม่มีครับ
ไม่มีก็ไม่มีค่ะ
อันมีอันหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าคำไหนที่น้องบัฟไปแล้วแล้วรู้สึกไม่ดีทางเรลเซนต้องขอโทษด้วยนะคะ อันเนี้ยขอโทษประมาณนี้ครับ
สรุปมีใช่ไหม
ด้วยกันบัฟทำไม
แล้วบัฟทำไมอะคะ
ไม่เป็นไร
หมายถึงอันไหนครับ
ไอ้ที่แบบว่า
จริงพุดดิ้งเอาเลย
ที่รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย บัฟทำไมเหรอคะอันที่เหยียดเหยียดอะไรอย่างเงี้ย
หนูโดน
อันเนี้ย อันเนี้ยให้พูดตรง
ใช่อยากรู้ไง
ๆ อะไรนะคะ ขอมาอีกที
อยากอยากรู้ไงที่แบบว่าเหยียดหรืออะไรอย่างเงี้ยบัฟทำไมเหรอ
เหอะ
เออตรงนี้คือตรงไหนคะที่ที่เราติดใจ
ที่เหยียดลาวลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บัฟทำไมเหรอ
อันนี้ให้เจ้าตัวมาพูดไหมคะ พอดีไม่
ไม่อยาก
ได้ในเหตุการณ์
รู้ไง อยากรู้ไงเอาเขาไม่ได้บอกกันเลยเหรอ
ไม่มีนะคะ
เขาหัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกกันเลยเหรอ
เดี๋ยวกูเปิดให้ไปเนี่ยกูบี
ไม่เป็นไรค่ะพี่วันไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่วันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตกลงคือไม่เคลียร์ใช่ไหม
ไม่เป็นไรตามนั้นเลยตามนั้นเลย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาแบบไม่นี่ก็ไม่เป็นไรหนูคิดแต่อันนี้แหละฝั่ง
ไม่เป็นไร
BBB ไม่มีไม่มีอะไรขอโทษนะคะ
สภาใครเป็นคนดูไฟ
เราไม่ ขอโทษหรอคะที่แบบว่าเหยียดมาเหมือนกัน
เหยียดอะไรจ๊ะ
เรื่องเสียงล้อเลียนเสียง
เสียงเราเรียกอะไรจ๊ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เสียงคนไหนเอ่ย
จริงๆเหรอคะ
คนไหนคะ
อ่ะ
ไม่รู้จริงใช่ไหมอ๋อโอเค
อ่ะแล้ว
คนไหนนะคะ
อ่าโทษทีครับ
ใจเย็นใจเย็น
โทษทีครับ
พวกเราอะอยากให้ให้พูดจริงคนเดียว
หน้าสภานะครับ
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
ไม่ใช่หน้าเซเว่นนะครับ
ไม่ไม่อะไรก็แจ้งไปเลยแจ้งไปเลย
ให้เกียรติกันนิดนึง
ไม่ไม่คือมีอะไรก็แจ้งไปเลยอยากแจ้งเลยแจ้งเลย
เราเออเราก็บอกเขาไปเลยว่าถ้าเขาแบบไม่โอเคอะไรก็ให้เขาแจ้งไปเถอะถ้าคิดว่ามันเหยียดอ่ะ
ไม่เกี่ยว สภาได้ยินรับรู้เรื่องเหยียดเรื่องพวกนี้ไหม
ที่หัวแก๊งนี่เป็นได้ไงอ่ะ ก็ตามสภาพจริงๆนะเกรดออกมาจากแก๊งอะไรก็แก๊งนั้นเลยนะ
ตกลงมีการเหยียดกันเกิดขึ้นจริงไหมครับ ทั้งคู่
สภาสภาจะรู้ได้ไงวะ
เหยียดนี่หมายถึงยังไงนะคะเออเนี้ยหนูไม่เข้าใจเพราะว่าเรื่องเสียงน้องๆของหนูบางคนเขาก็บีบเสียงบีบอะไรของตัวเองกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เสียงหวานขนาดนั้นน้องๆหนูก็ต้องแบบว่าแอบแอบอะไรกันปกติ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะคิดว่าเอ่อฝั่งหนูไปเหยียดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าเขาอาจจะคิดไปเองอะค่ะ คิดว่าทำไมไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดในการเหยียด
ก็พูดนะคะมาว่าบีบทำไมอ่ะ
บีบทำไมนี่หมายถึงบีบอะไรไหนใครพูดว่าบีบทำไมนะสรุปว่าบีบอะไรตอบได้ไหม
หนูค่ะ
บีบอะไรจ้าคิตตัน
บีบคอทำไมอ่ะ
บีบคอทำไมแล้วแล้วคือมันบีบเสียงยังไงเหรอ
หนูโดนด่า
คะไหชี้แจงหน่อยแล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นบีบเสียงเหรอคะอันนี้ไม่เข้าใจ
เราอะ หน้าหนูอะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวพี่อ้วนว่า
อันนี้พูดอันนี้พูดแบบว่าแบบแฟก
มึงเหมือนมันจะกด emote ไม่ได้นะพี่คิดห้ามกด
พี่
emote
ช่างมันเลย
มันคือการเหยียดค่ะ
อี
มันคือการเหยียด
คุณเริ่มก่อน
เอาเอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ เอาเป็นอย่างนี้ไหมเอาเป็นอย่างนี้ไหมผมแนะนำให้ทั้งคู่ไปแจ้งนายก
โอเค
ได้ค่ะ
นะครับให้นายกเป็นคนตัดสินเนาะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่แจ้งนะครับ ถ้าเราไม่แจ้งผมจะปรับทั้งคู่
โอเค
ได้ค่ะพี่อ้วน
อ่าแต่ถ้าเราแจ้งผมก็จะไม่ได้ปรับนะครับงั้นก็แนะนำให้ไปแจ้งนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค ก็ทีนี้มาเคลียร์เรื่องเงินเลยครับ
เรื่องแก๊งชายแก๊งชายนี่แจ้งไปอย่างไรคิดตัน
เคลียร์เรื่องเงินเลย
เรียบร้อยค่ะ
ฮัลโหล
เขาด่าเราว่าเราคือแก๊งอีแก๊งชาย
ใครเป็นคน ยูนะขึ้นมาเลย
มันพูดเหรอคิดตัน
อ่ะโอเค
ใช่ใช่ใช่
เลขแปดค่ะ
ตามคลิปที่ส่งไปเลย
คิดตันไม่ต้องร้องไห้นะออมสินปลอบเพื่อนมึงหน่อยเพื่อนมึงร้องไห้แล้วเนี่ย
หน้าแกงไม่เก็บข้อมูลเลยอ่ะไม่อืมไม่ไม่ไม่เบิร์บเลย เบอร์โอ้
คืออะไรไม่คิดอะไรคือแก๊งชาย
โอเค เรื่องเงินครบนะครับ
ครบค่ะ
โอเค งั้นก็ protect เรื่อง protect ต่อเลย รับไหมครับทั้งคู่
ไม่รับ
บีรับค่ะ
หรือบีรับเรียวเซนไม่รับนะครับ โอเค งั้นก็เรื่องนี้ก็จบนะครับ แยกย้ายกันนะครับ ต่างคนต่างฝ่ายต่างอยู่นะครับ แยกย้ายได้เลยครับ
ยาวนะ
ขอบคุณ
แก๊งเนี้ยขอยาวๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พาไปดูหน่อย
จุ
เย้เอ็มเอ็ม
เป็นแกงแล้วเย้
พี่อย่าพูดเลยนะ เพราะว่าสภาเขาให้ไอเนี่ย สภามาควบคุมพฤติกรรมในพื้นที่สภา
ไหมคะเนี่ย
โมเมโมไปด้วยนะโมเม
พี่เห็นเบิกรถมาเลยค่ะ หนูไปด้วยค่ะ
ตีปืนขั้นดีกว่า
อีจิน
ระวังสภา
ค่อยค่อยค่อย
อีจินเบาๆหน่อย
อีเดียอีเดียอีเดีย
กันที่อื่นตรงสภา
ไปด้วยนะ
อะไรพวกมึง
อีเดียน่าโดนที่สุดเลยอีผ้าพันคออะ
เอ้ยเอ้ยฟังเชอนะอีอีเนมันกดอีโมดใส่
มายืนเต้นอยู่ตรงที่เบิกรถ
มัน มันกดอีโมดใส่นะ
ของเราไปที่แลนด์ก่อนไปแลนด์ก่อนปะ
เบิกรถเบิกเลยพี่หนู
ไปเร็วไปเร็ว
พี่ไปกับจุ้งพี่ไปกับจุ้ง
พี่ได้อยู่ไหน
น้องมิเกลคะ
หนูเบิก
ให้มันร้อนไปเราไม่ต้องไปตามมัน
รถมาค่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ